อ่าตอนนี้เราก็ได้รับพัสดุสองอย่างพร้อมกันแล้วนะคะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เออ มา มา
ไฟ
มาเห็น
กองมืออยู่
เรามาดูกันค่ะว่าอะไร
มืออยู่
เฮ้ย
ปังมือ
อะไรเอ่ย
เสียงปกติ
เราไม่ต้องเปิดเยอะ เนาะ
สิบ
น้องมุกตาสวัสดีค่ะยัง
อะไรจะตรงนี้
ไม่ ไม่เปิด ไม่ไม่
ไอ้สี่
ไม่สวัสดีไม่เปิด ไม่ไม่เปิด
หกก็จะได้สาม
ไม่เปิด ไม่เปิด สวัสดียัง งั้นก็ไม่เปิด
ได้เลย
งั้นก็ไม่เปิด จะสวัสดีไหมอันหนึ่ง
โอเคค่ะ
เฮ้ย ไม่แจ้งเลย อันดูสิอะไร ด้านนี้ตา
ตรงไหนตรงตรงนี้
ตรงนี้ ใช่เปิดแล้ว
อันตรงไหน
<laughs> อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
ตรงแก่ไหน
เนี่ยมาดูสิ อะไรเอ่ย น่า
อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเครื่องนอนนะคะ
ไม่ใช่นอน
ที่นอนปิกนิก
ตรงนี้ตรงนี้
นอนปิกนิกลูกนอนปิกนิก
เออไปตัดจากที่มันก็ขาดเลยบ่มือสีกเอา
หมดที่
อะไร
จากนั้นก็ถือใบอันนี้แล้วก็ขาดเลย
ยังยังไม่ตัดยังไม่ตัดนะคะ แค่ให้มุกตาดูก่อนว่าคืออะไร อันนี้นั่นจะเป็นมุ้งมุ้งครอบนะคะ
ไม่ใช่นอน
<laughs> ไม่ใช่นอน
นอนนี้นอนนี้นอนหนาบ
<laughs> นอนหลับ นี่นอนไม่หลับทำไม
ทางนี้
หินต้นหินต้นหินต้น
ว้าย
มุกตาอยากดูใช่ไหม
เออ
ไม่ต้องดู
เออ ไม่รู้แล้ว
ไม่เราไม่นุ่งก่อน
ไม่ให้ดู
ไม่ ไปด้วยหน่อย
เดี๋ยวช่วยหน่อย เป็นมุ้งครอบนะคะ เนาะไม่แกะดีกว่า อ่า
เก็บไม่รอดหรอ
แกว่าหนูกัดรถอันนี้ฮะ
เนาะจะเก็บเข้าตู้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีเดินทางเราถึงจะพกติดตัวไปนะคะสำหรับที่นอนปิกนิกกับมุ้งครอบนะคะ
เดินทางก็ถือไปอย่างนี้พกติดตัวไป
อ่า
พกติดตัวไปก็ไม่ต้องแกะใช้
อ่า
ก็ไปนอน
อ่า
เออไปนอนกับเพื่อนเรา
เออ ยังไปยากคนเดียว นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องมุกตาดูแล้วเนาะเป็นมุ้งครอบไหมลูกเนาะ
ไม่
ไม่ <laughs> ไม่ไม่แกะได้เลยนะคะก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่ส่งนะคะมุ้งครอบกับที่นอนปิกนิกมาให้ออยหรือดีๆก็ได้นะคะใครก็ได้ที่ที่จะไปอ่า เดินสายนะ <laughs> มุกตาหัวเราะนะคะขอให้นะผู้ใหญ่ใจดีจงมีแต่ความสุขเด้อเดี๋ยวมุกตาจะไป
หรือมุกตาจะไปคนเดียว อะ
เซตนี้
แดงแดงแดง
ไปนะ
เซตนี้สำหรับเด็ก
ไปไปทำคอนเทนต์กับลุงคนเดียวเลยไป
แดงแดง
แดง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  เฮ้ย ขั้นเขียว
จ้า
ดึงนั่นหรอก มึงหนาไง
แดงแดง
ขอบคุณนะคะขอบคุณป้าจุ๋งมากค่ะสำหรับนะคะมุ้งมุ้ง
อ่ะจบที่จอห์นฟอน
มุ้งครอบนะคะ แล้วก็ที่นอนปิกนิกนะคะแต่พี่จอนฟัน ช้างเราก็มาครับ กราบ ขอบพระคุณค่ะ